สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Next Chapter Just ครับ ถ้าผมจะถามคุณว่าอะไรคือทักษะที่สำคัญที่สุดของคนที่ประสบความสำเร็จและมีความสุข หลายคนอาจจะนึกถึงการบริหารเวลา การสื่อสาร ภาวะผู้นำ หรือความคิดสร้างสรรค์ แต่ถ้าผมจะบอกคุณว่า มีอีกหนึ่งทักษะที่อาจจะสำคัญกว่าทักษะทั้งหมดที่กล่าวมา แต่กลับเป็นทักษะที่ถูกมองข้าม และหวาดกลัวมากที่สุด ทักษะที่ว่านั้นคือ ศิลปะแห่งการปฏิเสธ หรือ the art of saying no Warren Buffett หนึ่งในนักลงทุนที่ประสบความสำเร็จที่สุดในโลก เคยกล่าวไว้ว่า ความแตกต่างระหว่างคนที่ประสบความสำเร็จ กับคนที่ประสบความสำเร็จอย่างสูง คือการที่คนที่ประสบความสำเร็จอย่างสูงนั้น ปฏิเสธแทบทุกอย่างคำพูดนี้ฟังดูสุดโต่ง แต่กลับแฝงไปด้วยความจริงที่ลึกซึ้ง เราอยู่ในโลกที่เรียกร้องและดึงความสนใจของเราไปทุกที่ทุกทาง โอกาสใหม่ๆ คำขอร้องจากเพื่อน โปรเจกต์จากหัวหน้า งานสังคมต่างๆ ถ้าเราตอบตกลงกับทุกสิ่ง เราก็จะลงเอยด้วยการใช้ชีวิตที่กระจัดกระจายทำทุกอย่าง แต่ไม่มีอะไรดีสักอย่าง และที่สำคัญที่สุดคือ การที่เราไม่มีเวลาเหลือให้กับสิ่งที่สำคัญที่สุดของตัวเราเอง ในตอนก่อนหน้านี้เราได้เคยพูดถึงปรัชญาและเหตุผลที่เราควรจะกล้าปฏิเสธกันไปแล้ว แต่วันนี้เราจะก้าวไปอีกขั้น เราจะไม่ได้มาพูดถึงทฤษฎี แต่เราจะมาเปิดกล่องเครื่องมือกันครับ เราจะมาเจาะลึกถึง เจ็ด เทคนิคการปฏิเสธที่เป็นรูปธรรม ที่เปรียบเสมือนบทพูดหรือสคริปต์ที่คุณสามารถเลือกใช้ได้ตามสถานการณ์ที่แตกต่างกัน ตั้งแต่สถานการณ์ในที่ทำงาน ไปจนถึงเรื่องส่วนตัวกับเพื่อนและครอบครัว นี่คือคู่มือที่จะเปลี่ยนคำปฏิเสธที่น่าอึดอัด ให้กลายเป็นการสื่อสารที่แสดงถึงความเป็นมืออาชีพ ความเคารพในตัวเอง และความใส่ใจในความสัมพันธ์ ถ้าคุณพร้อมที่จะเรียนรู้เทคนิคที่จะมอบอิสรภาพ และการควบคุมกลับคืนมาสู่ชีวิตของคุณ เพื่อเริ่มต้นบทต่อไปที่คุณจะได้เป็นผู้เลือก ไม่ใช่ผู้ถูกเลือก มาร่วมฝึกฝนศิลปะที่สำคัญที่สุดนี้ไปพร้อม ๆ กันครับ เรามาเริ่มต้นกันที่เทคนิคที่ง่ายที่สุดและเป็นด่านแรกที่คุณควรใช้เสมอ มันคือเทคนิคที่จะช่วยทำลายปฏิกิริยาตอบตกลงอัตโนมัติของคุณ เทคนิคคืออะไร การไม่ตอบตกลงหรือปฏิเสธในทันที แต่เป็นการซื้อเวลาเพื่อให้ตัวเองได้ไตร่ตรอง สถานการณ์ที่ควรใช้ใช้ได้กับทุกสถานการณ์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อคุณถูกจู่โจมด้วยคำขอที่ไม่คาดคิด และคุณยังไม่แน่ใจว่าควรจะตอบอย่างไร จิตวิทยาเบื้องหลัง คนที่เป็น people pleaser มักจะรู้สึกถึงแรงกดดันที่จะต้องให้คำตอบในทันที และคำตอบที่ปลอดภัยและง่ายที่สุดในสถานการณ์นั้นก็คือได้เลย เพื่อหลีกเลี่ยงความน่าอึดอัด เทคนิคการซื้อเวลาคือการขัดจังหวะวงจรนี้ มันคือการสร้างช่องว่างระหว่างสิ่งกระตุ้น และการตอบสนอง ซึ่งในช่องว่างนั้น สมองส่วนเหตุผลของคุณจะมีโอกาสได้กลับมาทำงาน บทพูดหรือ The Scripts ให้คุณเตรียมประโยคอัตโนมัติเหล่านี้ไว้ในใจ แล้วฝึกพูดให้ติดปาก น่าสนใจมากเลยครับ น่าสนใจมากเลยค่ะ ขอผมขอฉันกลับไปเช็คตารางงาน หรือภาระงานในช่วงนั้นก่อนนะ แล้วจะรีบให้คำตอบภายในเย็นนี้หรือพรุ่งนี้เช้าครับ หรือพรุ่งนี้เช้าค่ะ ขอบคุณที่นึกถึงผมนะครับ ขอบคุณที่นึกถึงฉันนะคะ ขอเวลาผมฉันพิจารณารายละเอียดสักครู่ แล้วจะติดต่อกลับไป ผมยังไม่สามารถให้คำตอบได้ในตอนนี้นะครับ ต้องขอเช็คกับบางสิ่งบางอย่างหรือบางคนก่อน เวิร์กช็อปภาคปฏิบัติ สิ่งที่ต้องทำในช่วงซื้อเวลา ประเมินคำขอ คำขอนี้สอดคล้องกับเป้าหมายและคุณค่าของคุณหรือไม่ ประเมินทรัพยากร คุณมีเวลาและพลังงานพอที่จะทำมันจริง ๆ หรือไม่ โดยไม่กระทบกับสิ่งที่สำคัญกว่า และประเมินต้นทุนค่าเสียโอกาส การตอบตกลงกับสิ่งนี้ หมายความว่าคุณต้องตอบปฏิเสธกับอะไร ผลลัพธ์การซื้อเวลาจะมอบอำนาจในการตัดสินใจกลับคืนมาให้คุณ คุณจะเปลี่ยนจากการถูกบีบให้ต้องตอบ มาเป็นการเลือกที่จะตอบ และบ่อยครั้ง คุณจะพบว่าเมื่อคุณได้ไตร่ตรองอย่างดีแล้วคำตอบที่แท้จริงคือ ไม่ และเทคนิคนี้ก็ได้ปกป้องคุณไว้แล้วหนึ่งชั้น
เทคนิคที่ สอง คือเครื่องมือที่ทรงพลังและเป็นมืออาชีพอย่างยิ่ง โดยเฉพาะเมื่อผู้ที่ร้องขอคือหัวหน้าหรือผู้มีอำนาจเหนือกว่า ซึ่งเป็นคนที่คุณไม่สามารถปฏิเสธได้อย่างตรงไปตรงมา เทคนิคคืออะไร คือการไม่ปฏิเสธงานใหม่ แต่เป็นการนำเสนอให้เห็นถึงผลกระทบที่งานใหม่นั้นมีต่องานเก่าที่สำคัญอยู่แล้ว แล้วเชิญชวนให้อีกฝ่ายเข้ามาเป็นผู้ร่วมตัดสินใจในการจัดลำดับความสำคัญ สถานการณ์ที่ควรใช้เมื่อหัวหน้า ลูกค้าหรือผู้บริหาร มอบหมายงานด่วนหรือแทรกเข้ามา ในขณะที่คุณมีงานสำคัญอื่น ๆ เต็มมืออยู่แล้ว จิตวิทยาเบื้องหลัง เปลี่ยนพลวัตของอำนาจ เทคนิคนี้จะเปลี่ยนบทบาทของคุณจากผู้ใต้บังคับบัญชาที่คอยรับคำสั่ง ให้เป็นผู้จัดการโปรเจกต์หรือหุ้นส่วนทางการยุทธศาสตร์ คุณไม่ได้กำลังปฏิเสธ แต่คุณกำลังบริหารจัดการทรัพยากรอย่างมีความรับผิดชอบ แสดงให้เห็นถึงความใส่ใจ มันแสดงให้หัวหน้าเห็นว่า คุณใส่ใจในคุณภาพของงานทุกชิ้น และต้องการที่จะทำงานที่สำคัญที่สุดให้ดีที่สุด ไม่ใช่แค่ทำงานให้เสร็จเสร็จไปทำให้ต้นทุนของคำขอปรากฏชัด มันบังคับให้อีกฝ่ายต้องตระหนักว่าการเพิ่มงานหนึ่งชิ้นเข้ามา ย่อมหมายถึงการต้องลดทอนงานชิ้นอื่นลงไปด้วย บทพูด The scripts ยอมรับและแสดงความเข้าใจ acknowledge รับทราบและเข้าใจครับค่ะ ว่าโปรเจกต์ใหม่นี้มีความสำคัญและเร่งด่วน ชี้แจงสถานะปัจจุบัน State your current priorities ตอนนี้ลำดับความสำคัญสูงสุดของผมหรือของฉันคือ งานสำคัญที่ หนึ่ง ซึ่งมีกำหนดส่งในเวลา และงานสำคัญที่ สอง ที่ต้องทำให้เสร็จภายในเวลาครับค่ะนำเสนอความขัดแย้งของทรัพยากร Present the conflict of resources เพื่อให้ผมหรือฉันสามารถทุ่มเทสมาธิและทำงานชิ้นใหม่นี้ออกมาให้ได้คุณภาพดีที่สุด ผมหรือฉันอาจจะต้องลดลำดับความสำคัญ หรือเลื่อนกำหนดส่งของงานชิ้นอื่นออกไปครับค่ะ เชิญชวนให้ช่วยตัดสินใจ Ask for prioritization ไม่ทราบว่าระหว่างงานใหม่กับงานเก่า หัวหน้าอยากให้ผมหรือฉันโฟกัสที่งานชิ้นไหนเป็นอันดับแรกครับค่ะ ผลลัพธ์ไม่ว่าคำตอบจะเป็นอย่างไร คุณก็ได้ประโยชน์ทั้งสิ้น ถ้าเขาบอกให้ทำงานใหม่ก่อน คุณก็จะมีใบอนุญาตอย่างเป็นทางการในการเลื่อนงานเก่าออกไปโดยไม่รู้สึกผิด ถ้าเขาบอกให้ทำงานเก่าก่อน คุณก็จะได้ทำงานที่สำคัญของคุณต่อไป และอาจจะมีการกำหนดส่งงานใหม่ที่สมเหตุสมผลมากขึ้น เทคนิคนี้คือการปฏิเสธ โดยที่ไม่ต้องพูดคำว่าไม่เลย แม้แต่คำเดียว เทคนิคที่ สาม คือเทคนิคที่เหมาะอย่างยิ่งสำหรับสถานการณ์ที่เกี่ยวข้องกับความรู้สึก เช่นกับเพื่อนสนิทหรือคนในครอบครัว เทคนิคคืออะไร คือการเริ่มต้นด้วยการยอมรับและแสดงความเข้าอกเข้าใจ ในความรู้สึกหรือความต้องการของอีกฝ่ายอย่างจริงใจ ก่อนที่จะกล่าวคำปฏิเสธ สถานการณ์ที่ควรใช้ เมื่อเพื่อน คนรักหรือคนในครอบครัว มาขอความช่วยเหลือในเรื่องที่เป็นส่วนตัวหรือมีความสำคัญทางอารมณ์กับเขา จิตวิทยาเบื้องหลัง สิ่งที่คนเราต้องการมากที่สุดเมื่อกำลังลำบาก ไม่ใช่การแก้ปัญหา แต่คือการรู้สึกว่าเป็นที่เข้าใจ feeling understood เมื่อคุณเริ่มต้นด้วยการแสดงความเข้าอกเข้าใจหรือ empathy คุณกำลังเชื่อมต่อกับอีกฝ่ายในระดับอารมณ์ และส่งสัญญาณว่า ฉันอยู่ข้างเธอนะ แม้ว่าฉันจะไม่สามารถทำในสิ่งที่เธอขอก็ตาม การทำเช่นนี้จะช่วยลดความรู้สึกเหมือนถูกปฏิเสธ หรือถูกทอดทิ้งลงได้อย่างมหาศาล บทพูด The scripts รับฟังอย่างตั้งใจ Listen actively ฟังเรื่องราวของเขาโดยไม่ขัดจังหวะ สะท้อนและยอมรับความรู้สึก Validate their feelings โอ้โห ฟังแล้วมันเป็นสถานการณ์ที่หนักมากเลยนะ ฉันเข้าใจเลยว่าทำไมเธอถึงรู้สึกเครียดขนาดนี้ กล่าวคำปฏิเสธอย่างนุ่มนวลและตรงไปตรงมา The gentle but firm no ฉันเสียใจจริง ๆ นะเพื่อนที่ฉันคงจะไม่สามารถทำในสิ่งที่เธอขอได้ในตอนนี้ ให้เหตุผลที่สั้นและซื่อสัตย์ที่เกี่ยวกับขอบเขตของคุณ เพราะว่าตอนนี้ฉันเองก็กำลังเหตุผลส่วนตัวของคุณ เช่นเอ่อกำลังอยู่ในช่วงที่ต้องดูแลสุขภาพจิตของตัวเองเป็นพิเศษอยู่เหมือนกัน ไม่บังคับยืนยันความสำคัญของความสัมพันธ์ แต่อยากให้รู้นะ ว่ามิตรภาพของเราสำคัญกับฉันมาก ตัวอย่างบทสนทนา เพื่อนบอกสุดสัปดาห์นี้ช่วยฉันจัดงานหน่อยได้ไหม ฉันยุ่งมากจนทำคนเดียวไม่ไหวแล้ว การปฏิเสธแบบเก่า ไม่ได้อะไม่ว่างเลย ดูเย็นชา การปฏิเสธด้วยความเข้าอกเข้าใจ ฉันเข้าใจเลย การจัดงานคนเดียวมันท่วมท้นมากจริง ๆ นะ ยอมรับความรู้สึก ฉันเสียใจจริง ๆ ที่คงจะไม่ไปช่วยเธอตลอดทั้งวันในครั้งนี้ ปฏิเสธ เพราะสุดสัปดาห์นี้ฉันได้ให้สัญญากับตัวเองไว้แล้วว่าจะต้องเป็นเวลาพักผ่อนจริง ๆ เพื่อชาร์จแบต เหตุผล แต่ฉันเป็นห่วงเธอนะ มีอะไรที่ฉันพอจะช่วยได้จากที่บ้านไหม หรืออยากให้ฉันช่วยโทรหาใครอีกคนไปช่วยเธอดี ยืนยันความสัมพันธ์และเสนอทางเลือก เทคนิคนี้จะเปลี่ยนคำปฏิเสธที่อาจทำร้ายความรู้สึก ให้กลายเป็นการแสดงออกถึงความใส่ใจที่ลึกซึ้ง
เทคนิคที่ สี่ และ ห้า การแนะนำผู้เชี่ยวชาญ และการตอบตกลงแบบมีเงื่อนไข สอง เทคนิคต่อไปนี้คือกลยุทธ์ที่ชาญฉลาด ที่ช่วยให้คุณสามารถปฏิเสธได้ โดยที่ยังคงให้คุณค่า และก็สร้างทางออกไปพร้อมๆกัน เทคนิคที่ สี่ การแนะนำผู้เชี่ยวชาญ The Expert Referral เทคนิคคืออะไร คือการปฏิเสธคำขอ โดยให้เหตุผลว่าตัวคุณเนี่ยไม่ใช่คนที่เหมาะสมที่สุดสำหรับงานนั้น พร้อมกับการแนะนำคนหรือแหล่งข้อมูลที่เหมาะสมกว่า สถานการณ์ที่ควรใช้ เมื่อมีคนมาขอความช่วยเหลือในสิ่งที่คุณทำได้จริง ๆ แต่ว่าไม่ใช่สิ่งที่คุณเชี่ยวชาญ หรือเป็นสิ่งที่จะกินเวลาและพลังงานของคุณมากเกินไป จิตวิทยาเบื้องหลัง คุณไม่ได้กำลังบอกว่า ฉันไม่อยากช่วย แต่คุณกำลังบอกว่า ฉันอยากให้คุณได้รับความช่วยเหลือที่ดีที่สุด ซึ่งไม่ใช่จากฉัน มันเปลี่ยนจากการปฏิเสธ ให้กลายเป็นการให้คำปรึกษาที่มีคุณค่า และยังเป็นการให้เกียรติทั้งผู้ขอ และผู้เชี่ยวชาญที่คุณแนะนำ บทพูดหรือว่า the scripts ขอบคุณมากเลยนะครับที่นึกขึ้นผมสำหรับเรื่องนี้ แต่บอกตามตรงว่าผมอาจจะไม่ใช่คนที่เชี่ยวชาญด้านนี้ที่สุดครับ แต่ผมรู้จักคุณสมศรีที่แผนกการตลาดอ่ะ เขาเก่งเรื่องนี้มากๆเลยครับ ผมเชื่อว่าเขาน่าจะให้คำแนะนำที่ดีกว่าผมได้ สนใจให้ผมลองติดต่อให้ไหมครับ เทคนิคที่ ห้า การตอบตกลงแบบมีเงื่อนไข หรือ the yes if เทคนิคคืออะไร คือการไม่ปฏิเสธคำขอโดยตรง แต่เป็นการตอบตกลง โดยเพิ่มเงื่อนไขที่จะทำให้คำขอนั้นเป็นไปได้ แล้วก็ไม่สร้างภาระให้กับคุณมากเกินไป สถานการณ์ที่ควรใช้ เมื่อคุณอยากจะช่วย แต่ไม่สามารถทำได้ภายใต้เงื่อนไขที่อีกฝ่ายเสนอมาในตอนแรก จิตวิทยาเบื้องหลัง เทคนิคนี้เปลี่ยนจากการเป็นผู้รับคำสั่งมาเป็นผู้ร่วมเจรจา คุณกำลังแสดงให้เห็นว่าคุณพร้อมที่จะร่วมมือ แต่ก็ต้องอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงและขอบเขตของคุณ บทพูดหรือว่า the scripts ได้เลยครับ ผมสามารถช่วยทำ X ได้ ถ้าคุณสามารถเงื่อนไขให้ผมก่อนได้ ตัวอย่างที่ทำงานนะครับ ได้เลยครับหัวหน้า ผมสามารถทำรายงานด่วนชิ้นนี้ให้ได้ครับ ถ้าเราสามารถเลื่อนกำหนดส่งของโปรเจกต์ Y ออกไปเป็นสัปดาห์หน้าได้ครับ ตัวอย่างชีวิตส่วนตัว ได้เลยเพื่อน ฉันไปช่วยเธอย้ายของได้ ถ้าเราจะเริ่มกันตอนบ่ายโมงแทนตอนเช้าได้ไหม พอดีฉันมีธุระที่ต้องทำก่อนน่ะ ผลลัพธ์นะครับ เทคนิคนี้จะสร้างทางออกที่เป็นไปได้ และจะสอนให้คนอื่นเน่ยเคารพในเวลาและขอบเขตของคุณมากขึ้น และแล้วก็มาถึง สอง เทคนิคสุดท้าย ที่ครอบคลุมตั้งแต่การป้องกันเชิงรุก ไปจนถึงการปฏิเสธที่ตรงไปตรงมาที่สุด เทคนิคที่ หก การชี้แจงขอบเขตนโยบาย the policy boundary เทคนิคคืออะไร คือการสร้างนโยบายส่วนตัวที่ชัดเจน และสื่อสารนโยบายนั้นออกไปล่วงหน้า เพื่อป้องกันไม่ให้คำขอที่ไม่พึงประสงค์เกิดขึ้นตั้งแต่แรก สถานการณ์ที่ควรใช้คือสำหรับปัญหาหรือคำขอที่เกิดขึ้นซ้ำๆซ้ำแล้วซ้ำอีก จิตวิทยาเบื้องหลัง การมีนโยบายจะช่วยลดความเป็นส่วนตัวของการปฏิเสธลง คุณไม่ได้กำลังปฏิเสธ เขาเป็นการส่วนตัว แต่คุณกำลังทำตามนโยบายของคุณ ซึ่งเป็นสิ่งที่เข้าใจและยอมรับได้ง่ายกว่า บทพูดหรือว่า the scripts สำหรับเพื่อนที่ชอบยืมเงินนะครับ ฉันต้องขอโทษดีๆนะเพื่อน แต่ฉันมีนโยบายส่วนตัวที่จะไม่ให้ใครยืมเงินเลยน่ะ เพื่อที่จะรักษาความสัมพันธ์ที่ดีของเราไว้น่ะสำหรับหัวหน้าที่ชอบส่งข้อความมาตอนสุดสัปดาห์นะครับ อาจจะพูดในวันทำงาน ครับหัวหน้าครับเอ่อแค่จะแจ้งให้ทราบเป็นข้อมูลนะครับว่า โดยปกติแล้วในช่วงสุดสัปดาห์เนี่ย ผมจะมีนโยบายที่จะไม่เช็คอีเมล หรือข้อความเรื่องงานเลยครับ เพื่อที่จะได้พักผ่อนแล้วก็กลับมาทำงานได้อย่างเต็มที่ในวันจันทร์ ผลลัพธ์นะครับ นี่คือการป้องกันเชิงรุก ที่จะช่วยลดจำนวนครั้งที่คุณต้องปฏิเสธลงได้อย่างมหาศาลเลย เทคนิคที่ เจ็ด การปฏิเสธอย่างเรียบง่ายและตรงไปตรงมา The Simple Direct No เทคนิคคืออะไร คือการกล่าวคำปฏิเสธอย่างสุภาพ ชัดเจน และไม่ต้องให้เหตุผลใดๆเพิ่มเติม สถานการณ์ที่ควรใช้ คือกับคนแปลกหน้าหรือเซลส์แมน ในสถานการณ์ที่ไม่จำเป็นต้องรักษาน้ำใจมากนัก หรือเมื่อคุณได้ลองใช้เทคนิคอื่นแล้ว แต่อีกฝ่ายก็ยังไม่ยอมรับ จิตวิทยาเบื้องหลัง No คือประโยคที่สมบูรณ์ในตัวมันเอง คุณไม่จำเป็นต้องอธิบาย หรือหาเหตุผลมาสนับสนุนการตัดสินใจของคุณเสมอไป การทำเช่นนั้นบ่อยครั้ง กลับเป็นการเปิดช่องให้มีการเจรจาหรือโต้แย้งต่อไปอีกด้วย บทพูดหรือว่า the scripts ขอบคุณสำหรับข้อเสนอนะครับ หรือขอบคุณสำหรับข้อเสนอนะคะ แต่ผมหรือฉันขอปฏิเสธครับหรือค่ะ ขอบคุณที่ชวนนะคะ แต่ครั้งนี้คงจะไม่สะดวกจริง ๆ ค่ะ น่าเสียดายที่ฉันคงจะช่วยอะไรไม่ได้ค่ะ เคล็ดลับนะครับ กล่าวประโยคเหล่านี้ด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่นแต่สุภาพ แล้วก็หยุดพูด ปล่อยให้ความสงบทำงานของมันเอง การเรียนรู้ที่จะใช้เทคนิคสุดท้ายนี้ คือการแสดงออกถึงความเชื่อมั่นในตัวเองในระดับที่สูงที่สุด คือการตระหนักว่าคุณมีสิทธิ์เต็มที่ที่จะปกป้องขอบเขตของคุณครับ ซึ่งจริง ๆ แล้วเราสามารถทำทางออกสรุปได้นะ ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยเราควรจะปฏิเสธอย่างชาญชาญฉลาดคือ แต่ละคนก็ควรจะลองฝึกฝนเทคนิคทั้ง เจ็ด เทคนิคนี้ให้ใช้ได้คล่อง แล้วก็ใช้วิทยาญาณจากการประเมินสถานการณ์นะครับ ทั้งคนที่มาขอความช่วยเหลือ และสถานการณ์นั้นๆ เพื่อเลือกใช้เทคนิคไหนให้เหมาะสม แล้วก็สมดุลกับตัวเรามากที่สุด การปฏิเสธเป็นเรื่องปกติในชีวิตประจำวันครับ การเรียนรู้ที่จะปฏิเสธอย่างชาญฉลาดจะช่วยเพิ่มความมั่นใจให้ตัวเองมากขึ้น ลดความสัมพันธ์ ทะเลาะกับคนอื่นลงนะครับ แล้วก็มีชีวิตที่เต็มไปด้วยความสุขมากขึ้นด้วย ตลอดการเดินทางของเราในวันนี้เราได้เปิดกล่องเครื่องมือที่เต็มไปด้วยเทคนิค และยุทธวิธีในการปฏิเสธอย่างมืออาชีพครับ เราได้เรียนรู้ที่จะซื้อเวลา ที่จะจัดลำดับความสำคัญ ที่จะแสดงความเข้าอกเข้าใจ ที่จะแนะนำที่จะเจรจา ที่จะสร้างนโยบาย และที่จะปฏิเสธอย่างตรงไปตรงมาครับ สิ่งที่ผมอยากจะทิ้งท้ายไว้ก็คือ ศิลปะแห่งการปฏิเสธ ไม่ใช่ศิลปะของการปิดประตู แต่คือศิลปะของการทำให้แน่ใจว่า คุณได้เปิดประตูที่ถูกต้องอยู่ครับ ชีวิตของคุณเปรียบเสมือนสปอตไลท์ดวงหนึ่ง และใช่ของคุณก็คือลำแสงของสปอตไลท์ดวงนั้น ถ้าคุณพยายามจะส่องแสงของคุณไปที่ทุกสิ่งทุกอย่าง ลำแสงนั้นก็จะกระจัดกระจายและอ่อนกำลัง จนไม่สามารถส่องสว่างอะไรให้ชัดเจนได้เลย แต่ถ้าคุณเรียนรู้ที่จะพูดคำว่าไม่ มันก็เปรียบเสมือนกับการที่คุณได้บีบลำแสงของสปอตไลท์นั้น ให้แคบและคมขึ้น และเมื่อคุณได้ส่องลำแสงเลเซอร์ที่ทรงพลังนั้นไปที่เป้าหมายที่สำคัญที่สุดเพียงไม่กี่อย่างในชีวิตของคุณ สิ่งเหล่านั้นก็จะส่องสว่างและประสบความสำเร็จได้อย่างน่าทึ่งครับ ใช่ที่ทรงพลังที่สุด คือใช่ที่เกิดขึ้นในโลกที่เต็มไปด้วยไม่ ที่ผ่านการไตร่ตรองมาอย่างดีแล้วครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังช่อง The Next Chapter Just ครับ หวังว่าเครื่องมือในวันนี้จะเป็นประโยชน์ให้คุณได้สร้างสรรค์บทต่อไปของชีวิต ที่โฟกัส และมีความหมายมากขึ้น เราอยากเห็นการเริ่มต้นของคุณ คอมเมนต์บอกเราได้ไหมครับว่า จาก เจ็ด เทคนิคนี้ เทคนิคไหนที่คุณคิดว่าจำเป็นที่สุดสำหรับชีวิตของคุณในตอนนี้ และคุณจะลองนำไปใช้กับสถานการณ์อะไรเป็นอย่างแรก สำหรับวันนี้ขอให้ไม่ของคุณนำทางไปสู่ใช่ที่ดีที่สุด สวัสดีครับ